สวัสดีค่ะช่อง YouTube ราตรีวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมนะคะ วันนี้นะคะก็ได้มานำเสนอนะคะ วัตถุมงคลนะคะ เป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ให้กับทุกท่านที่มีใจรักและมีจิตศรัทธาในวัตถุมงคลให้ได้รับชมกันนะคะ มาชมเล่มแรกก่อนนะคะ เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะคะ เล่มนี้ ความยาวด้ามรวมฝักอยู่ที่7 นิ้วครึ่งนะคะ เล่มนี้สามารถพกพาได้นะคะ พกพาใส่กระเป๋าไปไหนมาไหนได้นะคะ กระทัดรัดนะคะ เล่มนี้ฝักรัดด้วยหวายนะคะ แล้วก็ทองเหลืองฝาบาทนะคะ ตรงนี้นะคะ ความยาวใบ4 นิ้วนะคะ ลายนาคเกี้ยวหรือนาคสมพงษ์นั่นเองนะคะ มีคราบไคลขุมสนิมบ้างนะคะ ตามกาลเวลานะคะ จะมีคราบไคลขุมสนิมนะคะ ข้างก็แห้งๆอย่างนี้เลยนะคะ ไม่มีการขยับเขยื้อนของใบนะคะ เล่มนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเล่มที่สวยงามพกพาง่ายนะคะ ตอกพระคาถาตอกยันนะคะ เรียบร้อยนะคะ ดูเล่มที่2นะคะ ด้ามไม้ฝักไม้เหมือนกันนะคะ ความยาวด้ามรวมฝัก6 นิ้วครึ่งนะคะ ฝักจะรัดด้วยเชือกนะคะ ก็จะมีสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะคะเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะ สวยงามนะคะ คลาสสิก เก่าแบบเป็นธรรมชาติเลยนะคะ ความยาวเฉพาะใบนะคะอยู่ที่3 นิ้ว 3 นิ้วครึ่งนะคะ ลายกระหนกผีเสื้อนะคะ ข้างแห้งแบบนี้เลยนะคะ มีคราบไคลขุมสนิมบ้างนะคะ ตามกาลเวลานะคะ สวยงามนะคะ มีความเก่าเป็นธรรมชาติชัดเจนนะคะ เล่มที่3นะคะ ด้ามไม้ฝักไม้รัดด้วยอลูมิเนียมขาปินโตนะคะ ความยาว7 นิ้วนะคะ ความยาวเฉพาะใบนะคะอยู่ที่4 นิ้วนะคะ ลายเสมาใบโพครึ่งใบนะคะ ตะกรุดสันมีด3 ดอกนะคะ สวยเข้มขลังเลยนะคะนี้ ใบเหล็กสวยสมบูรณ์นะคะ คราบไคลขุมสนิมนะคะ ตามกาลเวลานะคะ แล้วก็เล่มสุดท้ายนะคะ เล่มที่ 4 ความยาวด้ามฝัก 4 นิ้วนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ฝักและกันจะเป็นทองเหลืองฝาบาทนะคะ เล่มนี้ก็สวยคลาสสิกเล็กกระทัดรัดพกพาง่ายนะคะ 4 นิ้ว ความยาวใบนะคะอยู่ที่ 2 นิ้วครึ่งนะคะ เสมาใบโพยกต้นนะคะ สันหนาๆอย่างนี้เลยนะคะ ใบเหล็กสวยสมบูรณ์นะคะ มีคราบไคลขุมสนิมบ้างนะคะ ตามกาลเวลา ข้างมีดแห้งๆอย่างนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนของใบนะคะ เล่มนี้ก็เล็กกระทัดรัดนะคะ ท่านใดสนใจอยากจะบูชาวัตถุมงคลนะคะ ของหลวงพ่อเดิมนะคะ วัดหนองโพนะคะ ก็โทรหรือแอดไลน์มาได้นะคะ ที่เบอร์ 091 นะคะ 048 0487 นะคะ เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะคะ แล้วก็จะมีด้านบนก็จะเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมเหมือนกันนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็แอดไลน์มาสอบถามกันได้นะคะ ก็ไว้พกติดตัวหรือเป็นของขวัญของฝากให้กับ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือลูกหลานเราก็ได้นะคะ หรือเก็บสะสมไว้นะคะ แท้ทันหลวงพ่อปลุกเสกแน่นอนนะคะ ได้มาจากชาวบ้านในพื้นที่โดยตรงนะคะ ที่เขาเก็บรักษากันมารุ่นต่อรุ่นนะคะ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดติดตามให้ช่อง YouTube ราตรีวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมด้วยนะคะ แล้วก็ท่านใดที่ กดติดตามแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ และขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะคะวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ